สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ ครับ มื้อนี้ก็มีแนวทางครับ มีแนวทางจากปู่สายล็อกนะครับเนาะ ครับ ปู่สายล็อก ครับ งวดที่แล้ว งวดวันที่ 1 พฤศจิกาก็บ่เข้าเนาะครับเนาะ ถือว่าของเพิ่นก็หลุดไปครับ งวดที่แล้วก็เพิ่นให้ 62 มาครับ เพิ่นเด่นมา 62 ก็ตัวรองของเพิ่นครับ ผมของเพิ่นก็ 24 เนาะครับเนาะ งวดที่แล้วครับ เลขวิ่งก็ 8 กับ 0 นะครับ ครับ สำหรับงวดวันที่ 1 ครับ ครับ งวดนี้เพิ่นส่งมาให้เป็นงวดวันที่ 16 แล้วครับ 16 เนาะครับเนาะ ครับ 16 พฤศจิกา 66 แล้วครับ ครับ ตามตองเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ ธรรมดาล่ะครับ สำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะ มันก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาครับ เอาแนวนอนบ่ได้เนาะครับเนาะ ครับ ครับ งวดที่แล้วเพิ่นให้มา เพิ่นเน้นไปทางเลขสามตัวหลายครับ เพิ่นว่าจังรวยเร็วครับ เน้นมาครับ เป็นงวดที่แล้วนะครับเด้อ งวดวันที่ 1 ครับ งวดนี้ครับ มาตามต่อของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนล่ะครับ สำหรับผู้ติดตามปู่สายล็อกนะครับเด้อ ครับ ปู่สายล็อก วัดป่าในเมืองอุดรหมดแล้วครับ ครับ เพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขมาแล้วครับ ครับ ตัวเลขของเพิ่นก็งามอยู่ครับ ครับ เชียงยาพาเลาะทางช่องยูทูบนะครับเด้อ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ สำหรับปู่สายล็อกครับ สิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นก็ให้มาแนวทางแบบนี้ครับ เลขล็อก เลขสูตร เลขคำนวณของเพิ่นครับ เพิ่นว่าสูตรนี้เพิ่นออกพรรษาแล้วเพิ่นคำนวณใหม่แล้วครับ ครับ มาเบิ่งครับ สูตรคำนวณใหม่ของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ เลขเพิ่นก็งามอยู่ครับ ก็ส่งมาแล้วครับ สำหรับปู่สายล็อก ปู่สายล็อก ผู้ใดติดตามก็สิฮู้จักเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นจับมาให้งวดก่อนก็งวดที่แล้วก็ 62 ครับ มันออก 63 เนาะครับเนาะ ครับ ชุดนี้เพิ่นว่าสำหรับปู่สายล็อกเพิ่นว่าเอาไปเป็นบนอย่างเดียวครับ ครับ สำหรับวิ่งบนอย่างเดียวนะครับเด้อ ครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งครับ ลอตเตอรี่นะครับเด้อ ครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับ ครับ บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันล่ะครับ ทางช่องครับ ครับ ครับ เลขปู่สายล็อกก็บ่หลายตัวครับ ทั้งหมดก็มีอยู่หน่อยๆครับ ถือว่าเพิ่นสูตรใหม่ของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ ปู่สายล็อกครับ เป็นสูตรใหม่ของเพิ่นก็สิว่าได้ครับ เพิ่นเอามาหน่อยๆละบาดนี้ครับ ครับ ของเพิ่นก็เข้ามาตลอดแล้วครับ ปู่สายล็อกเด้อครับเด้อ ครับ ล็อกเลขอย่างเดียว สูตรของเพิ่นก็ดีมาตลอดอยู่ครับ แต่เซียงยาติดตามมาเนาะครับเนาะ ทางช่องเซียงยา งวดวันที่ 16 แล้วครับ 16 พฤศจิกายน 66 แล้วครับ เนาะครับเนาะ ครับ ปู่สายล็อกเด้อครับเด้อ แต่สำหรับไอ้เอานำเพิ่นนี่ก็ปีหนึ่งแล้วครับ ได้ปีหนึ่งแล้วครับ ได้พรรษาหนึ่งแล้วเนาะครับเนาะ สำหรับปู่สายล็อกได้ไปขอตัวเลขนำเพิ่นครับ เพิ่นสูตรคำนวณของเพิ่น เพิ่นก็อยู่ในเมืองอุดรพู้นล่ะครับ วัดเพิ่น วัดวาอารามเพิ่น ปู่สายล็อกครับ เลขของปู่สายล็อก บ่มีบนมีล่าง มีแต่บนเด้อครับเด้อ บ่มีล่างครับ บนอย่างเดียวครับ บนครับ บนเพิ่นให้วิ่งมาเนาะครับเนาะ วิ่งบน 5 กับ 4 นะครับเด้อ 5 กับ 4 ครับ เขียนจ่อกันหมด 5 กับ 4 เนาะครับเนาะ เพิ่นจับคู่มาให้ก็มีหกคู่ครับ 5 กับ 4 ครับ เพิ่นเด่นมาให้ 4 ครับ 5 กับ 4 เนาะครับเนาะ ครับ เด่นมาให้ครับ บน สำหรับเลขบน 5 กับ 4 ครับ เอาไปจับเบิ่งเด้อครับเด้อ จับคู่มาให้มีหกคู่ครับ ครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งครับ ลอตเตอรี่ครับ ลอตเตอรี่นะครับเด้อ ครับ 56 เพิ่นจับคู่มาให้เนาะครับเนาะ 56 ครับ 54 ครับ 54 34 ครับ 34 34 34 แล้วก็ 34 แล้วก็ 40 40 เอามาหน่อยๆ เพิ่นว่าครับ เอามาหน่อยๆ แต่ว่าเน้นเลยครับ 40 44 40 44 ตัวสุดท้าย 48 ครับ ครับ เอาครับ กลุ่มมาให้ 48 นะครับเด้อ 48 เอาไปจับไปบายเบิ้งครับ สำหรับลอตเตอรี่งวดประจำวันที่ 16 ล่ะครับ วันที่ 16 ครับ 44 นี่เพิ่นว่าเป็นตัวรองครับ ผมมาให้เนาะครับเนาะ ครับ ตัวนี้ 48 นะครับเด้อ ครับ 48 48 แล้วก็เลข 3 ตัวเพิ่นให้มา 4 คู่เลยครับบัดนี้ 4 คู่เนาะครับเนาะ เลข 3 ตัว 4 คู่ครับ เอาไปเลข 3 ตัว 4 คู่ครับ 540 540 แล้วก็ 436 436 ครับ เลขหน้าเลขหลังลอตเตอรี่ก็ว่าไปเนาะครับเนาะ 436 รัฐบาลไทยครับ งวดประจำวันที่ 16 631 ครับ 631 6 631 631 ครับ ตัวสุดท้าย เพิ่นมักหลายตัวนี้ครับ ตัวสุดท้ายเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นให้ 44 ครับ 446 ครับ เพิ่นคั่นแขวที่ครับ ครับ เพิ่นเอาเลขเบิ้ลมาเลยครับ งามๆ เนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นมักตัวนี้ครับ เพิ่นว่าเอาไปจับไปบายเบิ้งครับ สำหรับลอตเตอรี่ครับ ครับ ลองเสี่ยงไปจั่งซั้นล่ะครับ ครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ เพื่อความบันเทิง เพื่อความสนุกสนานครับ 446 นะครับเด้อ เพิ่นจับมาให้ครับ 446 ครับ ลอตเตอรี่เลขหน้าเลขหลังครับ งามๆ เนาะครับเนาะ ครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะล่ะครับ จัดครับ ครับ ก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางครับ แนวทางดีๆ งามๆ สวยๆ ของปู่สายล็อกนะครับเด้อ ครับ ก็ฝากไว้นะครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะนะครับเด้อ ทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ ขอฝากไว้นำครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำกันเนาะครับเนาะ เพื่อสู้ไปนำกันครับ เป็นความสวยความงามเนาะครับเนาะ ครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งครับ สำหรับปู่สายล็อกครับ งวดที่แล้วของเพิ่นมาให้ 62 ครับ เพิ่นมา 62 มันออก 63 เนาะครับเนาะ ครับ ครับ นี่เป็นชุดของปู่สายล็อกนะครับเด้อครับ สำหรับผู้ติดตามปู่สายล็อกมาตลอดครับ ของเพิ่นก็เข้ามาตลอดเด้อครับ ครับ ครับ เพิ่งพลาดงวดเมื่อกี้นี่แหละครับ ครับ จับคู่มาให้บ่ถืกเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นให้มาบนอย่างเดียวครับ วิ่งบนอย่างเดียวครับ 5 กับ 4 นะครับเด้อ ครับ จับคู่มาให้ก็ 56 54 34 ครับ 40 44 48 นะครับ กลมมาให้ก็ 48 นะครับเด้อ ก็เลขตัววิ่งของเพิ่นก็ 5 กับ 4 ครับ เลขสามตัวก็มีอยู่ทั้งหมดก็สี่คู่ครับ สี่คู่สี่หางเนาะครับเนาะ ครับ กลมมาให้ก็ 44 แหละครับ เพิ่นมักครับ สำหรับชุดนี้เพิ่นว่าแตกแท้ครับ เพิ่นมั่นใจ 100 เปอร์เซ็นต์แหละครับ เพิ่นให้ 100 เปอร์เซ็นต์มาเลยครับ สำหรับปู่สายล็อกนะครับเด้อ ครับ ปู่สายล็อกกับงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกา 66 ครับ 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 แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วครับ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ครับ เชียงยาพาเลาะก็สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วครับ ขอให้เอฟซีพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับเด้อ โชคๆ หมานๆ ครับ ครับ ร่ำๆ รวยๆ ครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ